สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ก็มารีวิวนะครับผม กระจก มองหลัง นะครับผมลาย Kevlar ก็ลองไปหาข้อมูลดูแล้วกันครับ ลาย Kevlar สวยมากครับ สวยมาก สมราคาจริงๆ ผมซื้อมาหกร้อย ห้าสิบบาท นะครับผม ลายสวยมาก ลายกระจกสวยมาก นะครับ และบานใหญ่ด้วย มองเห็น ข้างหลังชัดเจนนะครับผมก็เปลี่ยน จากตัวเก่านะครับผมเป็นกระจกเล็กมาเปลี่ยนเป็นตัว นี้นะครับ ก็ติดตั้งไม่ยากนะครับ ตั้งไม่ยาก เอาคุณภาพโอเคเลยครับ คือจะมารีวิวตรงนี้ก็คือ อันนี้ผมเดินสายไฟเดินอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะมีไฟท้าย โอเคครับ เทสกันครับ เดี๋ยวจะให้ดู ติดตั้ง ติดตั้งอะไรเรียบร้อยละ แล้วก็นี่ครับ คือทุกรุ่นอะไอ จี พี เอ็กซ์ อะส่วนใหญ่มันจะ ไม่มีเสียงเตือนว่า เอ้ย ไฟเบรกมันค้างอยู่นะ เราเบิด เราเปิดไฟเบรกค้างอยู่นะ มันจะไม่มีไง แต่คราวนี้ก็เลย หาข้อมูลแล้วลองตัวนี้ครับ กระจก Kevlar ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะมีไฟ แอล อี ดี ที่กระจกครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า อันนี้ผมชอบมากเลยนะ มันมีไฟที่กระจกด้วยเนี่ยครับ เนี่ยครับ ว่าเอ้ย ไฟเลี้ยวกำลังติดอยู่นะ พอเรามองกระจกอะเราก็จะรู้เลยว่า อ๋อ ไฟเลี้ยวเราติดอยู่ นะครับผม เพราะบางทีเราก็มองข้างล่างไม่ได้ นะครับ มีไฟเลี้ยวติดอยู่ ต่อง่ายครับ ต่อง่าย เนี่ยผมชอบตรงเนี้ย มันมีไฟเลี้ยวตรงที่กระจกด้วย ให้รู้ว่าเออ ตอนนี้เลี้ยวอยู่นะ เปิดไฟเลี้ยวคาไว้อยู่นะ เนี่ยครับ ไฟอื่นก็ติดปกติ ติดตั้งง่ายมากครับ เพียงแค่ว่าก้านมัน ก้านมันจะ สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม เนี่ยครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ผมว่าโอเคอยู่นะ สวยดี สวยดีใช้งานง่าย มองหลังก็ง่าย อะไรก็ง่ายด้วย บานใหญ่ด้วย เพราะว่าผมเป็นคนติด กระจกมองหลังไง เราจะเลี้ยวก็ติดกระจกมองหลัง เนี่ยครับ มันอาจจะใหญ่เทอะทะไปหน่อยครับ แต่ผมว่ามัน มันสวยนะ โอเคดีนะ มีไฟเลี้ยว ด้านหน้านะครับผม แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกให้เรามองเห็นว่าเออเรากำลังเลี้ยวอยู่นะ เนี่ยชอบมากเลย หกร้อยห้าสิบครับ หกร้อยกว่าบาท สวยครับ สวยครับ แล้วตรงกรอบแคปล่าด้วย สวยงามมาก คุ้มราคา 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 ก็แนวแต่งครับ เผื่อเป็นแนวแต่งให้เพื่อนๆนะครับผม ก็ลองไปดูครับ มีขายทั่วไปในออนไลน์ครับผม บางร้านก็มีขาย นะครับผม ขอไม่สปอยแล้วก็ ไม่พูดดีกว่า ส่วนอันนี้ที่ผมสั่งมาก็ ใน ของออนไลน์ครับ มีทั่วไป กระจกนี้ครับ ชอบอ่ะ มันมีไฟเลี้ยว ที่กระจกด้วย แล้วก็ ชอบตรง ตรงที่มันเห็นในกระจกนี่แหละ เออ โอเคดีอ่ะ เอ้ย เลี้ยว กูเลี้ยวอยู่เว้ย กูเลี้ยวอยู่เว้ย แล้วลายแคปล่าสวยด้วยครับ เนี่ยครับ โอเคครับ ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ เป็นแนวทางให้เพื่อนแต่งครับผม สำหรับคนที่ เอ่อ ชอบแต่งสวยๆ และความปลอดภัย นะครับ ก็เพิ่งต่อเสร็จเมื่อกี้นี่เอง ต่อไฟเอง ทุกอย่างเองหมด ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ